ฝนเพิ่งหยุดได้มื้อหนึ่งครับ ก็เลยได้ถือโอกาสมา หม่องเคยมานะพี่น้อง จุดเก่า ปีที่แล้วก็ช่วงฝนตกน้ำหลากสิละ ก็เลยมาเบิ่งหม่องจุดนี้หว่านแห หาพบพ้อกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่จุดชลประทานนะครับห้วยแซงนะครับ บ้านปากแซงอำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดนี้นะ พอดีเอาแต่มองมา บ่ได้เอาแหมานะครับ แต่ว่าก็มีทีมงานมาหลายนะครับ เพิ่นหาปลาครับ พอดีมาพบพ้อกันครับ หว่านละงมเลยเจ้านี่ ต้องหว่านละงม ซาคูปีหัน ซาคูปีหันปลาหลายได้คูปี ปรากฏปลาน่ะ บ่งมนำเขาบ่ ฮะ โอ้ มันซ่อนแต่ของนี่ละ มันซ่อนแต่ของนะพี่น้อง <laughs> ของใหญ่ <laughs> โอ้ เป็นไง ปลาหยัง โอ้ ก็มีอยู่ตัวนี้ ครับ แต่ว่า โอ้ย แหถี่มันคักแล้วเว้ย มันบ่เลือกปลา มีปลาสอย เปิด บาดจังๆ โอ้ย แต่แม่นมื้อฝนมื้อนั้น มื้อฝนตกใหม่ๆ เนาะ แฮงสิเป็นตาหน่าย บ่ได้มาบ่ซั่นช่วงใหม่ๆ
บ่ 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 เอาอยู่
โอ้ย
ปลาใหญ่บ่อยู่
เออ ปลาสอยก็มีเด้
ปลานิล ปลานิล
บ่แม่น ช่วงนั้นเขาตึกอยู่ปากห้วยหั่น ปรากฏ โอ้ มีแต่งามๆ ซุมบักแบ่งซุมนั้นมันตึก
โอ้
อยู่ปากห้วย น้ำสุใหม่ๆ เด้ ช่วงน้ำสุแรกๆ เออ โอ้ น้ำก็ไหลถึนๆ นะพี่น้องเอ้ย เอาซ่อนแต่ของแล้ว แล้วสิไผสิยกของใหญ่เนาะ เอาให้เต็มของเด้อ จังเมือเด้อ เต็มของใหญ่ <laughs> เออ โอ้ มื้อก่อนๆ มื้อหนึ่งสองมื้อก่อน ช่วงฝนตกๆ กันพี่น้อง น้ำมันหลากวางนี่ โอ้ย ปลาเพิ่นว่าหลาย พอดีบ่ได้มานะ หาลงถ่ายทั้งแม่น้ำโขงพุ้นละ ช่วงนั้นก็ปลาก็ขึ้นหลาย ก็เลยลงไปทางพุ้น ถ่ายทำทางพุ้นนะครับ มื้อนี้ก็เลยนะ พอดีจังหวะฝนหยุดตก น้ำก็ห่วยลงแหน่ ก็เลยถือโอกาสมา แต่ว่าสิกางมองอยู่จักสิกางได้ส่ำใดละ แต่ว่า ตอนนี้กำลังปลดปลากันอยู่ โอ้ สนั่นเลย ปลาก็เป็นพวกปลาเก็ดหลายๆ นี่พี่น้อง แต่ว่าช่วงฝนตกใหม่ๆ น้ำหลากๆ อาจจะเป็นพวกปลากด ปลากดอาจจะมีหลายนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาเบิ่งหม่องฝายชลประทานน้ำล้น ฝายน้ำล้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นลำห้วยแซง แหล่งหาปลาของชุมชนนี่แหละครับ หาอยู่หากิน หลายหมู่บ้านนะครับ ที่มาหาปลานำกันนะครับ มาหาอยู่หากินในเขตตำบลพะลานนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นพื้นที่ตำบลพะลานนะครับ คือช่วงตัวนี้ช่วงพอดีน้ำล้นคันชลประทานนะครับ แต่จะล้นออกทางข้างพุ้นละ แต่จังหวะพอดีฝนตก เดี๋ยวลองดู ฮะ บ่แน่เด้ แหถี่ๆ ไคอยู่ดอก มันบ่เลือกปลา พี่กายมาตึกผู้เดียว ตึกค่ำๆ เนี่ย ตึกเป็นถือคือกันเลย พี่กายนี่น้ำขาวๆ นี่ละ หรือหลายกว่านี้วะพี่กาย ไปถืก ส่วนมากถืกปลาเก็ดเนาะ โอ้ย มันยังมีอยู่ตัว เพิ่นเฮ็ดใส่หม่องคันหินเพิ่นเนี่ย แต่อันนี้มันเป็นแบบว่า พอดีช่อง คือว่าแหละ สันหน้าผาหินจังซี่ เพิ่นก็เฮ็ดชลประทานใส่นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นลำห้วย เอ้ย จะเป็นสะพานนะครับ สะพานห้วยแซงนะครับ จะเป็นถนนยุทธศาสตร์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็ถึงพุ้นละครับ ฮอดโขงเจียมพุ้นละครับ ช่องเม็กพุ้นละ เชื่อมไปเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ขึ้นไปเขตอำเภอเขมราฐนะครับ ต้นสาย ถนนเส้นนี้ น้ำไหลดีคักเนาะ โอ้ เซียนสอนแยง สอนแยงก็พอสอนแยงไป ทางสอนแยงก่อน ไปเบิ่งทางสอนแยงก่อน โอ้ย สิบ่ปลาโทบ่แหละปลานี่ กุ้ง พวกปลาพวกกุ้งนี่ปลาโทนี่นี่เนาะ นี่ โอ้ น้ำไหลทางนี่ ไหลคันตัวนี้ พี่น้องเอ้ย หาเอาแนวมาดักปลา มันด่าง มันด่างเสาะ ด่างมันดักเนาะ ว่ายังขึ้นเห็นปลาก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว คิดว่า เออ มันจะคืออยู่ หามาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ คือเอามาสุดปลายมันนี่โลด เลาะไปทางฝั่งพุ้นที่มันเลิกก็ได้ อย่ามาเลาะทางหน้าผาหินมันเลิก เจ้าย่างยาก นี่ลางพอดีปลามันมาฮอดหม่องต้นไอ้หม่องอันนี้น้ำนี่ เป็นไง จะคืออยู่บ่ ดู เบิ่ง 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 อุ้ย นั่น โอ้ย พอดีอ๋อเลย
พอดีเลยบ่
พอดีอันนี้เลย
เออ จะไปผูจริงไหมปาล์ม
จัก
ปลายังแน่เลย ยกมันดูฮัม ยกดู
ยากเลย
ขึ้นมาทางนี้บ่ได้บ่ มันมื่นบ่
มื่นครับ ขึ้นพิธา
นี่เด้อ สิดึงซอยมา
เลยครับ
เออ มา สิดึงซอย
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ย อุ้ย ปลามีแต่งามๆ อุ้ย อุ้ย ปลายังนี่ พอดีไปออเนาะ ไปออม โอ้ย ปลาซิวมีตัวงาม ไป อีกบาทหนึ่งนี่เอามาวันนี้เด้อ เอาเข้าไปดีนี่ เข้าไปหม่องปลายน้ำ ปลามาท่อกันอยู่นี่แหละ เอาอีกตัวหนึ่ง ปลาหลายเลยส่ง นางแยงเจ้าขาดเบิ้ง เอา เก็บเอา โอ้ ผู้ตึกแห ผู้ตึกแหทางนั้น เอา จักปลาแห จักปลาแยง ทีมงานมานำกันนะครับ ตึกแหแน่ สอนแยงนำ คักกว่านะ บรรยากาศพอดียามมื้อแลง ช่วงปลากำลังสิเข้านอน โอ้ น้ำตกกระถึนๆ เลย โอ้ งามคักอยู่ได้แหละเนาะ ของนี่ว่ามันสุดเท่านั้นเลย ของนี่ ของใส่ปลาเพิ่น ของใหญ่ กำลังเก็บปลากัน เออ ไปสอน เริ่มจากหม่องเจ้าขึ้นบางหันนะ แต่ว่าย่างไปฝั่งนี่ ฝั่งดิน จะไปทางหิน สอนเพิกเข้ามาหา สอนเพิกเข้ามาหาหม่องน้ำไหลลงไปนี่ ปลามาท่อกันอยู่หั่นแหละ ไป เนี่ย กำลังสิดึงเลย ดึงกันออกไป เออ ไปบาด
เอาดิ มาเลย
นางเข้ามาวังอันนั้นที่ฮะ เอาใส่ปลาน่ะ มัน น้ำมันหยอกหลุดมือ เอา โอ้ <laughs> บาดแผลว่ามันคักเลยนะ <laughs> น้ำมันเลิกเติบ ปล่อยให้มันลงฮอดพื้นๆ พุ่นจะดึงมันหาวมัน เถิง โอ้ อาศัยว่าไปแล้วปลาลงไปลงมา บ่ ถ้าเฮาตึกจังหวะปลามันแล่นนะบาดนี่ ต้องสักพักหนึ่ง ให้ปลามันอันนั้นก่อน ปลามันแล่นเดียวนี่ฮะ มันแล่นไปแล่นมาอยู่ทางนี้ละ พื้นมันพื้นเป็นขี้ตมแหน่มาเลย แหมันก็บ่นั่น เอามันไปลงทางนั้น คือบ่ลงทางนี้ คือบ่พากันลงทางนี้ จะไปลงทางหน้าผาหิน พี่ พี่ ย่างมาพี่ ลงมองทางมันตื้นพี่ตี้
แล้วบาดแตก แตกนี่วะ
จักกะอยู่นี่หัวแก่งอยู่บ่จักเนาะ มึงดูล่ะ โอ้ เห็นแต่ฝนตก ว่ามันตั้งน้ำไหลทางละ ตอนตกหลายมื้อ แต่มันมาแต่มื้อก่อนนี่ปลาแห้งสิหลาย มันของหินเด้อ เป็นได มีตัวทางทางมันพี่ อะเดีย โอ้ เออ มีอยู่ มีอยู่ <laughs> ฮะ มาเบิ่งผู้สอนแยงกัน เบิ่งผู้สอนแยงกัน เออ ทีแรกสอนมาสุดน้ำหม่องพี้เลย หม่องน้ำมันท่อกันพี้ หม่องน้ำมันไหลลงมาพี้ ปลามันสิอยู่นี่ นี่บ่จักนี่ นี่ละ สอนว่านี่ละ พี้ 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 มา มา มาเลย ปลามันอยู่ในกองน้ำนี่ หม่องใดเลิก ข้างใดเลิก ข้างพุ้นบ่เลิก มาได้บ่ นี่ แนวนั่งเอาเนาะ เออ ค่อยๆ ลากมาเลย ลากมาเลย เออ ปลามันอยู่นี่นี่แหละ นี่ ลากมาเรื่อยๆ ลากมาเรื่อยๆ ห่าน โค้งเข้ามานี่เลยครับ โค้งเข้ามาพี้เลย โค้งมาพี้เลย บาดนี้ เออ ค่อยๆ เออ พยายามละค่อยลากมานี่ เอาเบิ่ง บาดนี้ ของแท้เลยแหละบาดนี้ เบิ่ง เบิ่ง
เอาเลย ขึ้นไปเลย
ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าให้อันนั้นล้ม มันก่อบ่จัก ใจเย็นๆ ให้ผู้นั้นขึ้นมาก่อน ลอยๆ แยงมา ลอยแยงลากมา ลอยมา ลอยๆ มา โอ้ย แฮงหลายบ่จัก โหน มึงอย่ายกแฮง มีตัว โอ้ย ปลางามๆ ไปเอาด่างอันนั้นมา ทับอันนี้ไว้ อันนี้เดี๋ยวมันแยงเจ้าขาดนำนี่ ปลาอยู่ทางนอกก็มีพุ่น อุ้ย ปลาบักหลายหนึ่ง พุ่น ถือกี่ตัว พอดีมาหมก หมกปลาหน่อยครับว่ะ ใส่ผักกะแยง ยามนี้มีผักกะแยงบ่ หมกปลาหน่อย ใส่ส้มใบบักขามยามนี้ครับว่ะ โอ้ย เข้ากันปานหยังเลย โอ้ เก็บเอาบาดนี่ โอ้ย แยงเจ้าขาดนำนี่ ขนาดแยงขาดได้นี่ นี่ยังถืกหลายปานนี่ นี่ พอดีปลาซิวปลานี่ ปลาขึ้นมาจากน้ำโขง ปลาทูน้ำโขงก็มีนั่นน่ะ ปลากระแยง ปลากระแตบบ่ ดูน่ะ นั่น พี่เจ้า เฮ้ย คักปานหยัง นั่น ปลาหยังก่อฮะ เอามาเบิ่งดูปลาขี้โกนะ เบิ่งดู นี่ปลาขี้โก เออ โอ้ โอ้ หลายหลาย สอน 2-3 บาทนี่ก็จะเรื่องนะ เออ ไอ้ ส่ำสิกินเนาะบาดนี่ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮา ช่วงฝนตกใหม่ น้ำล้น ทางล้น ตอนนี้ นี่ โอ้ย นี่ยังเล่นอยู่พี้เด้อ ปลามันยังเล่นอยู่ นี่ ปลามันยังเล่นอยู่ เอาสอนจังซี่เด้อบาดนี้ สอนเลาะฝั่งทางนั้นบาดนี้ เลาะฝั่งทางหญ้า มันจังบ่มื่นนะผาหิน เลาะทางนั้น สอนเลาะฝั่งทางหญ้า เห็นบ่ ปลามันยังเล่นอยู่น้ำนี่ ปลามันสิท่อกันอยู่นี่เบิดเลยปลานี่ มาเสียมองมากาง เฮ้ย บ่ทันได้กางอยู่เดียว กางมองมึงอยู่ ไป ขึ้นไปกางมองกันพี่น้อง อาจไปกางหน้าคันพุ้นละ ของคันฝาย จริงๆ แล้ว ช่วงนี้หาอยู่หากินก็พอได้เบิดคู่หม่องคู่แจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มาเบิ่งแล้วนี่ เป็นพื้นที่ด่างเพิ่น เดี๋ยวไปกางมองก่อน พอได้ยามมื้ออื่นเช้า <laughs> ที่แรกว่าสิมากางมองแหละ พอดีมาพ้อเพิ่น เพิ่นมาสอนแยงครับ หว่านแห เพิ่นก็อยู่นี่แหละ ท้ายรอบค่ำๆ อีกเด้ เพิ่นสิหว่าน เพราะว่ารอบค่ำๆ ปลามันก็จะนิ่งนะ ช่วงนี้ปลามันยังแล่นอยู่ โอ้ รอบค่ำๆ เพิ่นก็จะหว่านอีก แต่บ่าวรัฐจะไปกางมองนะพี่น้อง พอดีเอามองมา ตั้งใจว่าสิมากางมองแหละ พอดีเห็นเพิ่นก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายทำให้มอง มองหน่อย หากล้องก็บ่ได้เอามานำ กะซั่นสิตั้งกล้องไว้แล้วก็อยู่ ไป บ่าวรัฐจะไปกางมองกันพี่น้อง ครับ ขึ้นมาด้านบนพี่น้อง มาแล้วว่าสิมากางมองอยู่นี่ละ อยู่ข้างนี่ คิดว่าน้ำมันสิบ่หลาย มามันหลาย มันติดปลา มันสิเอาเรือไปก็เรือก็มีแต่ลำหัวๆ มันสิกางบ่ได้ดอกแบบนี้ นี่ครับ หน้าคันชลประทานนะครับนี่ น้ำก็จะล้นออกข้างพุ้นละ ปกติว่าสิกางหม่องนั้นนะพี่น้อง หม่องกางหม่องไปผม แต่ว่าน้ำท่วมขึ้นสูงนะ ผามันชัน มันต้องใส่เรืออย่างเดียว เพราะเขาจะย่างบ่ได้ เพราะน้ำขึ้นมาสูง ก็คงจะบ่ได้กางนะพี่น้อง นะ เบิ่งแต่เพิ่นหว่านแหนี่เนาะ เบิ่งแต่เพิ่นหว่านแหเอา ครับ โอ้ย นี่ละ นั่นแหละว่าป้า มีแต่กางมอง เพราะว่าปีกายนี่พัดน้ำบ่สูงปานนี้มา ก็เลยได้กางมองได้ แต่ปีนี้มันน้ำสูง น้ำสูงก็ มันก็ย่างๆ แล้วมองเฮาอันนั้น ครับ ว้าว เป็นไงทางไหน เป็นไง ฮะ โอ้ เดี๋ยว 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 เบิ่งนำแน่ มา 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 ถ่าก่อน ทางพุ้นเพิ่นใส่มองทางลุ่มนะพี่น้อง มองเพิ่นจะว่าเพิ่นจะเป็นมองแบบว่า อัน มองเพิ่นยาวเพิ่นหลาย ครับ โอ้ ว่าจะมากางมองนั่นแหละ หน้าชลประทานว่ามันสินั่น น้ำมันหลายก็เลยกางบ่ได้ มาเบิ่ง เออ มาพ้อพ่อใหญ่จดแล้วครับ เซียนกางมองเขานะ ประเภทปลาน้ำนี่เพิ่นบ่ได้สนนะพี่น้อง หาไปโลดเด้ ปลาน้ำปลาไข่ เบิ่งดู เบิ่งดู ปูด เครื่องกระสอบ พี่เบิ่งดู พี่เบิ่งดู พี่ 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 พี่เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว ปูด กางมองแล้วมาหันเห็นบ่
มองว่าไง
มันพอโพดแท้ มองจักเส้นเนี่ยจด เนี่ยจด มองจักเส้น
มอง 3 เส้น 2 เส้น
โอ้ย เกือบครึ่งกระสอบ
3 เส้นครึ่ง 4 เส้น
โอ้ ได้เกือบ 10 โลพอดีนี่ โอ้ คัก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  ฮะ
ฮะ มองจักเส้น ตั้งแต่ 2 เส้นก็ไปฮอด 4 เส้น
โพด
กู้เลย บ่ได้กู้แล้วใส่ฟัง
บัดอยู่ลุ่มนี่ซั่น
ฮะ
อยู่ลุ่มก็แม่นอีก เอา จะเอาแต่พุ่นใส่ขึ้นมา
ฮะ
โอ้ แม่นเบิดบ่ของเจ้าฮะ แถวน่ะฮะ โอ้ โอ้ สำพ่อเพิ่นได้ปลาหลายดอก ยามแต่ละคาบมันว่าแม่นได้เทื่อละ <laughs> ครึ่งสอบแล้วนะเนาะ ไป ขึ้นเมือพี่น้อง ให้เพิ่นใส่เพิ่นหา เฮามันกางบ่ได้ดอก มองเฮามันบ่อันนั้นคือเพิ่นครับ ครับ บ่าวรัฐก็ขอตัดจบคลิปหม่องนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ กับบรรยากาศช่วงฝนอันหยุดตกนะครับ ฝนตกช่วงนั้นตกแฮงหว่าง 2-3 มื้อก็น้ำได้ล้นชลประทานนะครับ ไหลลงสู่น้ำโขงนะครับ ตรงจุดนี้ ปากห้วยแซงนะครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวรัฐคือเก่านะครับ ในการนำเสนอนะครับ ในคลิป ในการรูปแบบการหาปลาของชาวประมงนะครับ มื้อนี้ขึ้นมาเทิงลำห้วยนะครับ ชลประทาน มาพาพี่น้องมาเบิ่งรูปแบบเพิ่นหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะครับ ครับ จั่งพบกันอีกคลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศยังสุดยอดเลย กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดินทางกลับแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เห็นบรรยากาศแบบนี้ม่วนครับ ว่าเดินทางกลับแล้วครับ